ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูเป็นยาแผนโบราณ มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
คืนนี้ได้เวลามาเคลียร์กันนะคะติวรักเต็มร้อยของเราจะมาเคลียร์ทุกสุขภาพภายในที่คาใจคุณผู้หญิงกันอยู่เลยค่ะขอต้อนรับวิทยากรของเรานะคะแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขสวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องนุชสวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะ
ตอนนี้หนึ่งสายจากทางบ้านอยู่กับเราแล้วนะครับ คุณสาเชิญปรึกษาได้เลยครับ
อั้นปัสสาวะไม่อยู่เนี่ยเออเราเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณสา
สิ้นปีนี้ห้าสิบห้าเต็มแล้วค่ะก้มลงเก็บของ
อืม
เดินสักสิบเก้า อืมปัสสาวะจะเล็ด
โอ้ค่ะอันนี้จะ
อืม
ก็เลยต้องใช้ไอ้แผ่นรองซับปัสสาวะตลอด
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพอมันเป็นหนักก็เลย ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วไปตรวจเจอมะเร็งก่อนแ
โอ้
โอ
ต่ตอนนี้รัก้ษามะเร็งอยู่
ค่ะ
แล้วผ่านมาปีกว่าแล้วค่ะแล้วก็
มะเร็งอะไร
เราเราจะรักษาต่อเนื่องได้ไหมคะ
มะเร็งขอโทษนะคะมะเร็งของอะไรคะ
ปากมดลูกค่ะ
คนทั่วไปปัสสาวะเล็ดเกิดจากสองสาเหตุคือหนึ่งหูรูดไม่แข็งแรงสองเนื้อเยื่อรอบๆท่อไม่แข็งแรง
ครับ
อืม
แต่กรณีของคุณสาเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการฉายแสง
อืม
นะคะฝังแร่ฉายแสงซึ่งอาจจะทำลายส่วนของสองส่วนนี้นะคะในคนทั่วไปนั้น
ค่ะ
สาเหตุที่เกิด ก็คือมีลูกเยอะ
ครับ
มีลูกยาก หรือบางทีไม่มีลูกแต่ว่าการทำงานต้องเป็นห้าสิบปีก่อน
อืม
อืม
ก็คือหาบน้ำขึ้นท่า
ยกของหนัก
อืม
ใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยโอกาสเกิดปัสสาวะเล็ดเนี่ยจะน้อยนะคะเนื่องจากการคลอดอาจจะผ่าคลอดเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าการคลอดไม่ยากหรือแพทย์ช่วยคลอดนะคะเมื่อไหร่เกิดปัสสาวะเล็ดในคนทั่วไปนะคะมักจะเกิดในวัยทองเพราะในวัยทองหรือหมดประจำเดือนเนี่ยหูรูดมันอ่อนแอลงแล้วก็เนื้อเยื่อก็อ่อนแอลงคำแนะนำก็ค่อนข้างไม่ยากก็คือให้ขมิบ
ครับ ครับ อืม อืม ครับฝึกขมิบ
ๆอืม ค่ะ
ขมิบวันละร้อยครั้งนะคะเพื่อให้หูรูดแข็งแรงหูรูดมันชุดเดียวกันหมดค่ะหูรูดช่องคลอดนะคะทวารหนัก
อืม
ค่ะ
แล้วก็รอบรูปัสสาวะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นขมิบทวารหนักไปถึงรอบรูปัสสาวะเลย
ค่ะ
ขมิบนี่มันมีเทคนิคยังไงครับคุณหมอ
นะคะ
คล้ายๆกับการกลั้นปัสสาวะแรงๆไหมคะ
ก็คือ กั้นปัสสาวะอุจจาระด้วยให้แรงที่สุดเสร็จแล้วก็กั้นไว้ห้าคือมันจริงๆแล้วไม่ต้องแสดงสีหน้านะคะ
แรงๆไม่ต้อง
เวลากั้นไม่ต้องแสดงสีหน้าแล้วก็กั้นไว้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะอย่าโอเวอร์ จะไม่มีใครรู้ค่ะคุณผู้ชม
เสร็จแล้วเราก็คลายสิบนะคะไม่ต้องส่งเสียงอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ไม่มีเสียงค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่ากั้นห้าคลายสิบ
ค่ะ
เป็นหนึ่งชุด
อืม
วันหนึ่งก็ทำจริงๆเขาบอกสามสิบชุดต่อวันถ้ามีประสิทธิภาพแต่จริงๆแล้วปัสสาวะเล็ดยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเนื่องจากปัสสาวะอักเสบมันก็แสบหูรูดปัสสาวะทำให้ฉี่
อืม
ครับ
อืม
เล็ดได้
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะต้องไปสรุปว่าปัสสาวะเล็ดต้องไปพบแพทย์
อืม
แต่กรณีของคุณสานะคะคุณสายังฟังอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการฝังแร่ฉายแสงนะคะซึ่งทำลายท่อปัสสาวะอย่างไรก็ตามการที่เรามีปัสสาวะเล็ดอันนี้ไม่ปกติก็ไปพบแพทย์เพื่อแก้ไ
อืม
ครับกำลังใจให้นะครับ
ขค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณค่ะโชคดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามนะคะเป็นคำถามถามเข้ามาจากทาง Facebook ค่ะ
อื มค่ะ
ลูกสะใภ้ของดิฉันอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะคุณหมอ มีประจำเดือนมาไม่ปกติคือมาน้อยมากวันเดียวก็หยุดค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอาการปวดประจำเดือนเยอะมากด้วยนะคะ
โอ้ค่ะ
เลยพาไปอัลตราซาวด์ค่ะ คุณหมอบอกว่าทุกอย่างปกติดีเพียงแค่ไข่ไม่ตก
อืม
ดิฉันอยากทราบว่ามีวิธีการทำให้ไข่ตกไหมคะ จากคนที่อยากอุ้มหลานค่ะ
อันดับแรกก็คือคุณแม่คุณย่าคุณยายอย่ากดดัน
ครับ
ค่ะ
และอันที่สองคุณย่าคุณยายให้โอกาสลูกสะใภ้กับแฟน
ค่ะ
กับลูกชายตัวเองนะคะไปท่องเที่ยว
สวีทกันหน่อย
ใช่มีเวลาให้ทำงานทุกวัน
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะท้องนะคะ
อ๋อ อืม
ก็ฉะนั้นสรุปว่าอย่ากกดดันคำแนะนำก็คือเมื่อไปตรวจแล้ว บอกว่าไข่ไม่ตก จริงๆก็รอดูหนึ่งปี
ค่ะ
อืม
ถ้าอยู่กันสม่ำเสมอคำว่าสม่ำเสมอคืออาทิตย์ละอย่างน้อยสองครั้งนะคะเพราะอสุจิ
อืม
อืม
มีชีวิตเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
อาทิตย์ละสองครั้งถ้าแข็งแรงก็น่าจะตั้งครรภ์ได้
ก็ภรรยา
ทีนี้เขาจะมีคำถามว่าคุณหมอคะทำไงไข่จะตก
ค่ะ
อืม
อืม
หลายคนค่ะวัดเลย วัดประหลอดนะคะไข่จะตก
ค่ะ เดี๋ยวนี้ในร้านขายยาก็มีเครื่องอุปกรณ์ทดสอบวันไข่ตก
ใช่ วัดประหลอดถ้าประหลอดตกประหลอดขึ้นไข่ตกนอน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ด้วยกันน่าจะท้องสองซื้ออุปกรณ์มาวัด
ค่ะ
วัดมันทุกวันเลยเครียดมากเลย
นี่ยิ่งเครียดหรือเปล่าคุณหมอ
อ๋อยิ่งวัดยิ่งเครียดนะ
เครียด ใช่เพราะต้องวัดหลายวันกว่าน้ำตัวกว่าฮอร์โมนจะขึ้นไข่ตกอันนี้สามโอ้โหวันไข่ตกสามีกำลังทำงานโทร
อืม ค่ะ
อืม
ไปเลยตอนนี้ไข่ตกกลับมาเดี๋ยวนี้
ด่วน
ค่ะ
เลยเครียดมากเลย
ค่ะ
อืม
นะคะ อันที่สี่ก็คือคือไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือวันๆเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนมาร้องไห้
อ๋อคือเสียใจ
อืมเพราะว่าผิดหวังไม่ท้อง
ผิดหวังไม่ท้อง
โอ้อย่างนี้นี่ไม่
ค่ะ
สรุปว่า
ไหว
ถ้าคุณเครียดเพราะคุณวัดไข่ตกอ่ะคุณไม่ต้องวัดหรอก
อืม
ค่ะ
แล้วคุณรอดูหนึ่งปีถ้าคุณไม่ท้องสิ่งที่ชมรีแนะนำคือเตรียมเงินไว้เยอะๆ
อืม
ค่ะ ก็มีทางเลือกเยอะแยะมากมาย
เทคโนโลยีช่วย
ใช
ช่วยให้มี่บุตรได้
คุณได้
ใช่สมัยก่อนบอกว่าเป็นหมันเพราะผู้หญิงท่อตัน
กว้าง อืม
ค่ะ
ไม่มีลูกปัจจุบันท่อตันเราก็ทำเด็กหลอดแก้วไป
อืม
ค่ะ
นะคะหรือไม่มีมดลูกเป็นหมัน
อืม
เราก็ไม่เป็นหรอกเราก็ไปอุ้มบุญ
อุ้มบุญได้ ค่ะ
หรือฝ่ายชายไม่มีอสุจิ
ค่ะ
เป็นหมันเราก็ไปตัดเนื้อที่อัณฑะ
ค่ะ
ไม่ใช่ตัดอัณฑะนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ตัด
ตัด
ตัดเนื้อที่อัณฑะ
เนื้อตาโตเลยค่ะ
อัณฑะทิ้งนี่แย่นะครับ
ตัดเนื้อเนี่ยนะ
และเราก็เอาตัวตัวอสุจิอ่อนไปเพาะเลี้ยงแล้วก็ทำ
อ๋อ
อิกซี่ อิกซี่คือยิงอสุจิเข้าไปในไข่
อืมเรียกว่ามีวิธีหมดแล้วแต่สบายใจแล้วกันนี่คือคำตอบของเราทำอะไรก็ได้ที่คุณสบายใจ
อืม
คำตอบสุดท้ายถ้าคุณไม่ท้องจริงๆนะคะก็พบแพทย์นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คะแพทย์ก็จะหาตั้งแต่สาเหตุตอนแรกๆบางทีมีคลิกนิดเดียวสรรพ
อืม
ทำใจให้สบายทำใจให้สบาย
สิ่งนี้ เรียกว่าใจเป็นนาย
ครับ
กายเป็น
ไม่รู้
บ่าว
บ่าว
ครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะครับจากทาง Facebook ครับ อยากทราบว่าทำหมันแล้วจะมีโอกาสหลุดได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้แล้วจะมีโอกาสแก้หมันได้ไหมคะ ทำหมันมาปีกว่าแล้วอยากจะมีลูกอีกค่ะ
การทำหมันนั้น ก็คือเรียกว่าการคุมกำเนิด
ค่ะ
ถาวร ฉะนั้นการคุมกำเนิดถาวรนั้นก็มีวิธีทำ
ครับ
ที่เป็นมาตรฐาน ก็คือเหมือนกับมีเชือกเนี่ย แล้วก็ผูก เอาผูก แล้วเสร็จแล้วก็ตัดข้างบน
ค่ะ
อืม
และหลังจากนั้นมันก็จะแยกออก
อืม
ก็จะเหลือเป็นเส้นบางๆ แล้วก็ท่อก็แยกออกสอง
ครับ
ค่ะ
ข้าง อันนี้คือการวิธีทำหมันที่เป็นมาตรฐานและทำกันอย่างนี้
ครับ
ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มาต่อกันต้องต่ำ
อื
น้อยมาก
น้อยมากก็คือ
ม
สองถึงห้า คนต่อพันรายที่ทำหมัน
โอ้โห
ค่ะ
ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเมื่อไหร่เราทำหมันความฝันหรือความหวังว่ามันจะมาต่อกันเอง
น้อยมาก
น้อยมาก
อย่าไปหวัง
ค่ะ
อย่าไปหวัง อยากจะแก้หมัน
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแก้หมันได้ก็คือเราตัดต่อท่อก็เอาท่อที่เหลือมาจ่อกันใหม่
อ๋อ ค่ะ
จูนกัน
โอกาสท้อง
แล้วมันจะต่อกันติดไหมคะคุณหมอ
ต่อกันติด เพราะเดี๋ยวนี้หมอเก่ง
เก่ง
ค่ะ
นะคะ หมอมีฝีมือ
ชมอีกละ
โอกาสท้องก็สูงนะคะ ห้าสิบ
ค่ะ
ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กรณี
ว้าว
แต่อย่าลืมว่าเราบอกว่า
ค่ะ
ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท้องก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ท้อง
ค่ะ
ทีนี้จะแก้หมันต้องมีงบประมาณค่าใช้จ่าย เพราะเบิกไม่ได้ การประมาณเงินขึ้นอยู่กับ หนึ่ง
โรงพยาบาล
สอง
คุณหมอ
สาม
ไม่รู้ละ
เครื่องมือ แล้วก็ความสะดวกสบาย
ครับ
อืม
นะคะฉะนั้นจะต้องมีงบ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากแก้หมันแล้ว คุณท้องอาจจะท้องนอกมดลูกได้
ค่ะ
อาจจะท้องและแท้ง
อ๋อ
คุณก็ต้องต้องมีเงิน แต่อันนี้จะใช้สิทธิ์ได้นะคะ
ค่ะ
หรือมีปัญหาว่าแก้หมันแล้วก็ไม่ท้อง
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะมีหลายประเด็นที่เราจะต้องเตรียมใจ เตรียมกาย เตรียมงบ และบุคคลลักษณะไหนที่จะแก้หมันและท้องหนึ่งอายุน้อย
ครับ
ค่ะ
ไม่มีโรค ต่อไปเพิ่งทำหมัน
อืม
อืม
ทำปีเดียว
ค่ะ
กับทำสิบปี ปีเดียวท้องเร็ว
ง่ายกว่า
สิบปีบางทีมันเป็นพังผืดเยื่อใยอะไรวุ่นวายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำคัญก็คือบางคนแต่งงานใหม่
ครับ
อืม
สามีแข็งแรง
อยากมีลูกอ๋อ
ค่ะ
และอีกอันนึง หมอคนที่แล้วเนี่ยกลัวแค่ไหน
อืม
ทำหมันให้แบบกลัวเขาท้องมากเลยตัดเหี้ยมเตียน
อา
ตัดก็คือตัดต่อไม่ได้
กะให้โอกาสน้อยมากที่จะมีลูกนะคะ
ใช่ ใช่ท่อเรานี่ประมาณ สิบสอง เซน เมื่อไหร่ที่เอามาต่อกันแล้วไม่ถึง ห้า เซนไม่ท้อง
ค่ะ
อืม
นะคะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรานะครับ แพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขคุณหมอวิวขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะผู้ที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ
จะได้รับนิตยสาร Health Today นิตยสารเพื่อสุขภาพเต็มร้อยไปอ่านกันถึงที่บ้านค่ะ
คืนนี้ต้องขอขอบคุณ Wedding Studio นะครับ ที่โรงแรม Asia Hotel ที่ได้ร่วมชูรักชูรสกับเราครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าของ Expression ในเซ็นทรัลนะคะ รองเท้ามาดามฟลามิงโก้เครื่องประดับ Tom Dick and Harry ด้วยค่ะ คืนนี้ลาไปก่อนแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ good night สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเลยน้องๆ คะวิจารณญาณค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะว่าเรื่องนี้จริงเท็จนะน้องๆ ถามพี่ๆ ที่อยู่ใกล้ตัวคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ อย่าไปบอกว่าเดี๋ยวอย่าไปกลัวท่านบ่นถามเหอะอย่าเสพข้อมูลผิดๆ เดี๋ยวกลายเป็นว่าต่อไปเราโตขึ้นพร้อมกับข้อมูลผิดๆ นะคะ น้องมันจะแบบกลายเป็นว่าเราเอาออกไปตอนโตไม่ได้